มาแล้วครับขบวนตอง5นะฮะ ก็ออกบ้านไผ่ 6:30 นะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับวันนี้ QSY 5209 นะครับทำขบวนตอง5มาวันนี้นะครับ น้ำตรงทางลอดนี้ก็ยังไม่แห้งนะครับเพราะว่าเครื่องสูบเสียนะครับ ก็4 วันแล้วนะครับตั้งแต่ฝนตก น้ำก็ขังอยู่ในนี้นะครับ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเขาใช้เส้นทางนี้เยอะมากนะครับ แล้วตรงนี้มันไม่มีสะพานนะมีแต่ทางลอดจุดเดียวนะ ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไขนะฮะ ชาวบ้านเขาบ่นกัน น่าดูเลยนะฮะ